5 ความเจ๋งของสมาร์ทวอทช์ในยุคโควิด เผื่อใครยังไม่รู้ สมาร์ทวอชมันทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะ ยิ่งในยุคโควิดแบบนี้ มันช่วยให้ใช้ชีวิตง่ายและปลอดภัยขึ้นได้ยังไงบ้าง ไปดู ปลดล็อคได้ตอนใส่หน้ากาก ใครอัปเดต iOS 14.5 แล้ว ไปตั้งค่าเลย เพราะตอนนี้เขาให้ปลดล็อก iPhone ได้แล้ว แค่มี Apple Watch อยู่ใกล้ๆ แจ้งเตือนความผิดปกติ ถ้าอยากรู้ว่าตอนไหนที่ร่างกายเราเปลี่ยนไป วัดได้ด้วยฟีเจอร์วัดออกซิเจนในเลือด วัดจังหวะหัวใจเต้น แบบที่ตั้งค่าแจ้งเตือนได้ถ้ามีความเสี่ยง ตั้งเวลาล้างมือและกินน้ำ ถ้ากังวลเรื่องความสะอาด สมาร์ทวอทชช่วยนับเวลาถอยหลังตอนล้างมือได้ 20 วินาที พอดีเป๊ะ แถมแจ้งเตือนให้ดื่มน้ำด้วยนะ ใครกินน้ำไม่ถึง 8 แก้วต่อวัน ไปตั้งค่าแจ้งเตือนในแอปได้ ช่วยฝึกหายใจและเตือนให้ออกกำลัง สร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายได้อย่างดี ถ้าเราออกกำลังกายเป็นประจำ แอปจะช่วยวิเคราะห์การเคลื่อนไหว และช่วยฝึกหายใจไปได้พร้อมกัน ดูความผิดปกติระหว่างหลับ การเก็บบันทึกรูปแบบการนอนทุกคืน จะช่วยบอกได้ว่าจริงๆ แล้วเรานอนหลับสนิทไหม หรือมีอะไรที่น่ากังวล ใครที่มีสมาร์ทวอทช์แต่ยังไม่เคยใช้งานทั้ง 5 ฟังก์ชันนี้ ลองไปใช้กันนะ โควิดมารอบนี้เราต้องรอด